หนีแล้วหนีแล้ว
เห็นแตกเห็นแตกเขาหนี
ไม่หนีเว้ยไม่หนีเว้ยไม่หนีเว้ย
เฮ้ยติด
กลัวเลยอ่ะ
ก็เลยก็ไม่ได้ขนาดนี้ก็ไม่กลัว
ไป ไป ไปเข้าป่าไป
เลยไปเลย
เออเออ
ลุงมุดรูไป
พ่อหมดแล้ว พ่อหมดแล้ว ไป
ไปลงไป
ลอยด้วยว่า ไปไป
เฮ้ยมันไม่กลัวเลยอ่ะ
ว่าให้
ลื่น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 
น้ำใส่
ตกไม่ได้แตกเลย
นะสวยไม้
นั่ง